This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้ครับยังคงอยู่ในเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ครับความเดิมในตอนที่แล้วก็คือเรื่องของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้า Chernobyl นะครับที่อยู่ที่มณฑลยูเครนในสหภาพโซเวียตในปี 1986 นะครับหลังจากนั้นนะครับความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่เดินหน้าเข้าไประงับเหตุในครั้งนั้นต้องบอกว่าไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าแล้วจะต้องทำอย่างไรจนกระทั่งในที่สุดแล้วครับทางด้านสหภาพโซเวียตจะต้องส่งนักฟิสิกส์ก็คือวาซิลีเนสเตเรนโกเข้าไปทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำการดับนะครับเพลิงที่คุโชนอยู่บนยูเรเนียมในครั้งนั้นด้วยทางการโซเวียตใช้วิธีแบบนี้ครับด้วยการใช้แท่งตะกั่วท่านฟังไม่ผิดนะครับแท่งตะกั่วจำนวนมากในการหย่อนลงไปจากที่สูงเพื่อให้แท่งตะกั่วนั้นสามารถที่จะไปปิดด้านบนของเตาปฏิกรณ์ปรมาณูในครั้งนั้นให้ได้แต่แน่นอนว่าตะกั่วเองมีมลภาวะสูงกลายเป็นว่ามลภาวะในชั้นบรรยากาศนั้นเป็นการผนวกกันครับระหว่างยูเรเนียมกับตะกั่วแต่ปัญหาคือเมื่อเป็นการปิดเตาปฏิกรณ์ปรมาณูจากด้านบนครับถึงแม้จะมีการปิดเตาปฏิกรณ์ปรมาณูจากด้านบนนะครับแต่เมื่อยูเรเนียมมันหาทางออกจากด้านบนไม่ได้ก็เลยหาทางลงใต้ดินกันด้วยและถ้าหากว่ามันไปทำปฏิกิริยากับน้ำอาจจะมีอันตรายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ทางการโซเวียตครับจึงได้มีการส่งนะครับคนทำงานในเหมืองแร่ 30 คนเดินหน้าในการขุดอุโมงค์ใต้ดินเข้าไปนะครับโดยให้กรอบเวลาเพียงแค่ 1 เดือนในการขุดอุโมงค์ใต้ดินเข้าไป ทั้งหมดความยาว 5 กิโลเมตรโดยปกติน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ 3 เดือนแต่ครั้งนั้นเร่งทำงานหามรุ่งหามค่ำท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเวลานั้นพวกเขาใช้เวลา 1 เดือนครับในการบรรลุภารกิจในครั้งนี้ด้วยการโบกปูนและปิดช่องทางที่ยูเรเนียมนั้นจะไหลลงไปเจอผิวน้ำทางด้านล่างกันด้วย น่าสนใจมากครับกระบวนการทั้งหมดนี้ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆให้กับเจ้าหน้าที่เหมือง 30 คนดังกล่าวเลย จนกระทั่งในที่สุดครับทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA ต้องเข้ามาช่วยดูแลสถานการณ์โดยในเวลานั้นเลขาธิการของ IAEA คือ Hans Blix เป็นชาวสวีดิชมาให้คำแนะนำและบอกครับว่าคงจะต้องทำโครงสร้างซีเมนต์คอนกรีตที่มีชื่อเรียกกันว่า ซาร์โกฟากุสเป็นภาษากรีกนะครับแปลว่าโลงศพหินที่จะต้องมีการปิด nuclear reactor ทั้งหมดเลยก็คือเตาที่ 3 และเตาที่ 4 ไม่ให้กัมมันตภาพรังสีนั้นรั่วไหลอีกต่อไปกันด้วยครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นอีกครับคนงานที่คนนะครับที่จะเดินหน้าในการสร้างเจ้าตัวนี้คือซาโครฟากุส ก็จะต้องเดินหน้าในการก่อสร้างโดยที่จะต้องสูดดมและสัมผัส และได้รับสารกัมมันตภาพรังสีอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา โดยสรุปรวมแล้วครับ ครั้งนี้โซเวียตใช้กำลังทหารและพลเรือนเจ้าหน้าที่ก่อสร้างหลายแสนนาย คนที่สามารถสรุปปฏิบัติการนี้ได้ดีที่สุดก็คือพลเอก Nikolai Tarakanov ที่บอกว่าพวกเราใช้กำลังคนสำหรับภารกิจนี้มากกว่าที่พวกเราใช้ในการต่อสู้กับนโปเลียนซะอีก เหตุการณ์ในครั้งนั้นครับถ้าถามว่ามีคนที่เสียชีวิตโดยตรงเลยจากอุบัติเหตุนั้นก็มีด้วยกันทั้งหมด31คนครับก็คือ2คนที่ตายทันทีกับอีก29คนที่มาตายภายหลังแต่คนที่ได้รับผลกระทบเสียชีวิตจากกัมมันตภาพรังสีก็ดีคนที่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกไม่ได้ก็คงจะมีจำนวนอีกมากมาย ตัวเลขที่ทางการสหภาพโซเวียตเปิดออกมาก็คงจะไม่ใช่ตัวเลขที่สะท้อนความเป็นจริงนักสักเท่าไหร่ในครั้งนั้นมีการประมาณการกันนะครับว่ากัมมันตภาพรังสีที่มีการแพร่กระจายไปยังยุโรปนั้นกินบริเวณกว้างถึง2ล้านตารางกิโลเมตรลองคิดดูครับประเทศไทยมีพื้นที่ 513,000 ตารางกิโลเมตรก็มีความหมายว่ากัมมันตภาพรังสีนั้นแพร่กระจายไปในพื้นที่ที่ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง4เท่าตัวทีเดียวครับแต่กระนั้นก็ตามแต่ครับ10กว่าปีให้หลังเท่านั้นเองผู้คนเริ่มต้นกลับมาคิดแล้วว่าเราควรจะหันกลับมาใช้พลังงานนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่งสาเหตุเพราะโลกใบนี้ร้อนขึ้นทุกวันเราจะใช้พลังงานฟอสซิลแบบเดิมไม่ได้เราต้องหันกลับไปหาแหล่งพลังงานที่ราคาไม่แพงไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่มนุษย์ชาติพันธุ์ที่ถือว่าอหังกาในภูมิปัญญาของตัวเองตั้งใจที่จะเดินหน้าและโลกนี้เรียกกระบวนการนั้นว่า Nuclear renaissance สำหรับ Nuclear renaissance ครับก็เริ่มต้นในช่วงปี 2000 เป็นต้นมานะครับในช่วงเวลานั้นครับประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชได้มีการประกาศในปี 2005 แล้วครับว่าต้องการมีการขยายเครือข่ายโรงไฟฟ้าบารักโอบามาเองครับซึ่งมารับตำแหน่งต่อจากนั้นได้มีการประกาศในปี 2008 ว่าจะเดินหน้าในการสร้าง nuclear reactor เพิ่มเติมเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของสหรัฐกันด้วยยุโรปเองครับโทนี่แบลร์กอร์ดอนบราวน์เดวิดคาเมรอน นายกรัฐมนตรี 3 คนติดต่อกันประกาศถึงความพยายามในการที่จะลดโลกร้อนโดยการหันมาใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่เชื่อกันว่ามันไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับฝรั่งเศสเองนะครับหนึ่งในประเทศที่เป็นเจ้าโลกด้านพลังงานนิวเคลียร์นะครับเดินหน้าในการพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ภายในประเทศผ่านบริษัท EDF Energie de France แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับพวกเขายังมีการเดินหน้าในการขายเทคโนโลยีฟิสิกส์นิวเคลียร์และการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้กับประเทศซึ่งเริ่มต้นเข้า WTO เป็นปีแรกนั่นก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเยอรมันเองซึ่งก่อนหน้านี้มีการต่อต้านพลังงานนิวเคลียร์มาโดยตลอดเลยหลังจากนั้นนะครับจะพบว่าในช่วงปี 1990 ต้นปี 2000 นั้น เยอรมันไม่ได้มีแผนในการพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพิ่มเติม แต่ครับหลังจากรุ่งอรุณใหม่ของพลังงานนิวเคลียร์แม้กระทั่งนางอังเกลาแมร์เคิลเธอก็มีการประกาศถึงการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศเยอรมันกันด้วย หนึ่งประเทศครับที่ถือได้ว่ามีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่โตในเวลานั้นเป็นอันดับที่ 2 ของโลก มีการใช้พลังงานมหาศาลนั่นก็คือญี่ปุ่น มีการขยายสัดส่วนพลังงานไฟฟ้าที่มาจากนิวเคลียร์จนกระทั่งเป็นถึง 30% จากพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด โรงไฟฟ้าของญี่ปุ่นถูกออกแบบมาอย่างดีครับ เพราะแน่นอนครับว่าประเทศเขานั้นเต็มไปด้วยภัยธรรมชาติ ดังนั้นการออกแบบต้องแม่นยำและสามารถทนต่อภัยธรรมชาติทุกรูปแบบได้ เพราะพวกเขานั้นเสี่ยงต่ออะไรกันบ้างครับ แผ่นดินไหวและสึนามิตลอดเวลาเลย แต่ท้ายที่สุดครับ โศกนาฏกรรมครั้งถัดมาก็เกิดขึ้นจนได้ 11 มีนาคมของปี 2011 ครับ ในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ชายฝั่งภาคตะวันออกของคาบสมุทรโอชิกะ โทโฮคุ เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับ ที่มีความรุนแรงประมาณ 7.2 แมกนิจูด เป็นเวลา 6 นาที ตามด้วย aftershock อีกหลายร้อยครั้ง ทันทีที่แผ่นดินไหวครับ เตาปฏิกรณ์ปรมาณูของโรงงานฟุกุชิมะไดอิจิ เป็นของบริษัทเทปโก ถูกออกแบบมาอย่างดีครับ มันหยุดทำงานอัตโนมัติ หยุดปฏิกิริยาฟิชชันที่ดึงพลังงานออกมาจากยูเรเนียมเอาไว้ได้ เขาตั้งโปรแกรมเอาไว้อย่างดี อย่างว่าครับ ญี่ปุ่นมีความแม่นยำกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่โดยธรรมชาติดังที่เคยอธิบายไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการสับสวิตช์หยุดการทำงานของเตาปฏิกรณ์ปรมาณูไปแล้ว แต่ว่าความร้อนคงค้างที่ยังมีอยู่ในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูครับจำเป็นต้องมีระบบ cooling หรือระบบหล่อเย็น เพื่อมาทำให้ปฏิกิริยานั้นดับสนิทไปด้วย ดังนั้นระบบ cooling system หรือว่าระบบหล่อเย็นนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกันด้วย ระบบทำความเย็นหรือว่า cooling ของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นี้ก็มีระบบไฟสำรองกันเอาไว้ด้วยนะครับ โดยระบบไฟสำรองนั้นเขาใช้น้ำมันดีเซลเป็นตัวหลักกันด้วย แต่กระนั้น คนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิตครับ เพราะว่าหลังจากที่แผ่นดินไหว 6 นาทีเบื้องต้น มันนำไปสู่สึนามิที่ตามมาด้วย สึนามิลูกนี้เป็นคลื่นยักษ์สูง 14 เมตร ทำให้น้ำท่วมเข้าไปในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งในเวลานั้นดับเครื่องไปแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอก ต้องมีระบบหล่อเย็นในการ cool down ปฏิกรณ์ปรมาณูในช่วงนั้นให้สนิทกันด้วย ด้วยความที่น้ำครับมันท่วมเข้าไปที่ห้องไฟฟ้าสำรองด้านล่างของเตาปฏิกรณ์หมายเลข1ถึง4ที่มีน้ำมันดีเซลอยู่ด้วยทำให้ระบบหล่อเย็นสำรองนั้นหยุดทำงานไปโดยปริยายเพราะถูกน้ำท่วมไปด้วย ผลก็คือระบบ cooling นั้นไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะถูกน้ำท่วม มันไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ของมันคือการหล่อเย็นและลดอุณหภูมิความร้อนคงค้างในเตาปฏิกรณ์ได้ ในที่สุดครับ แรงดันที่ยังคงค้างอยู่ในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูก็เลยระเบิดออกมา ส่งผลให้กัมมันตรังสีครับฟุ้งกระจายไปในพื้นที่โดยรอบซึ่งแน่นอนว่าถือว่าอันตรายอย่างยิ่งเป็นเหมือนกันกับโศกนาฏกรรม Chernobyl ที่ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่มีผิด รัฐบาลญี่ปุ่นครับในเวลานั้นอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีนาโอโตะคังครับต้องอพยพผู้คนโดยรอบ 20 กิโลเมตรนับแสนคนออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนเมื่อสถานการณ์สงบลงครับรัฐบาลญี่ปุ่นมีการตรวจวัดสารกัมมันตรังสีและปฏิกิริยากัมมันตภาพรังสีจากตัวพลเมืองที่รับผลกระทบ ถึงแม้ว่าระดับปริมาณนะครับของสารกัมมันตรังสีจะถือว่าน้อยมากนะครับถ้าหากว่าเทียบกันกับช่วง Chernobyl ถือได้ว่าประมาณ 10% นะครับของความเข้มข้นเฉลี่ยในช่วงของ Chernobyl ซึ่งถือได้ว่าอยู่ในระดับที่ไม่อันตรายต่อชีวิตแต่ครับมันส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกรวมถึงน้ำที่ไหลซึมลงไปในชั้นพื้นดินที่คุมาโมโตะไม่น้อยทีเดียว ปรากฏการณ์ในครั้งนี้ครับส่งผลให้ญี่ปุ่นซึ่ง แม้ว่าณเวลานั้นนะครับมีเตาปฏิกรณ์หลายแห่งเลยที่ผลิตไฟฟ้าอยู่จำเป็นต้องมีการลดการทำงานของเตาปฏิกรณ์ปรมาณูและโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่ง จนกระทั่งนำไปสู่การเริ่มต้นปลดประจำการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เหล่านี้ เหลือเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเพียงแค่ 33 แห่งจากเดิมครับไฟฟ้าของญี่ปุ่น 30% ถูกผลิตจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลังจากนั้นเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้น หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับก็เป็นการนำเอา Nuclear renaissance ไปสู่จุดจบ หลังจากนั้นไม่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใหม่เกิดขึ้นอีกเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดในโลก หลายประเทศเริ่มต้นแผนการปลดระวางเตาปฏิกรณ์ปรมาณูที่มีอยู่ให้สิ้นซาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเยอรมันเองที่เบื้องต้นเลยนางอังเกลาแมร์เคิลวางแผนนะครับในการที่จะขยายเครือข่ายโรงไฟฟ้า หลังจากนั้นเป็นต้นมากลับต้องวางแผนในการปิดเตาปฏิกรณ์โดยต่อเนื่อง จนวันนี้เยอรมันมีสัดส่วนของการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ 13.3% เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามครับมาดูในวันนี้กันบ้างครับ ยุโรปเองยังใช้นิวเคลียร์อยู่มากกว่า 10 ประเทศมีกำลังการผลิตรวมเกือบ 700,000 กิกะวัตต์อาวโดยมีฝรั่งเศสครับที่มีกำลังการผลิตนั้นมากที่สุดมากกว่าครึ่งหนึ่งของยุโรปทั้งหมดพวกเขามีเตาปฏิกรณ์อยู่ทั้งสิ้น 59 เตาด้วยกัน สหรัฐอเมริกาครับมีโรงงานนิวเคลียร์และเตาปฏิกรณ์มากกว่าใครเพื่อนอยู่ที่ 93 เตา คิดเป็นการผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์ 30.9% ของพลังงานไฟฟ้าทั้งประเทศในเอเชียเองครับจีนมีโรงไฟฟ้าที่สามารถผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ 13.5% ยังมีเกาหลีใต้นะครับซึ่งก็มีเตาปฏิกรณ์ปรมาณูอยู่ 20 กว่าเตาด้วยกันณเวลานี้กำลังเดินหน้าในการสร้างเพิ่มเติมอีก 4 แห่งด้วยกันพวกเขามีไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ 6% สำหรับญี่ปุ่นเองครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะเจอกับโศกนาฏกรรมที่ฟุกุชิมะไดอิจิ แต่จากการที่สถานการณ์โลกในเวลานี้ครับราคาพลังงานสูงลิ่ว ค่าเงินเยนนั้นถือได้ว่าอ่อนค่าลงไปอย่างมหาศาลจนกระทั่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันครับฟูมิโอะคิชิดะต้องทบทวนเรื่องความมั่นคงทางพลังงานและแผนพลังงานนิวเคลียร์กลับมาใหม่จึงได้มีการประกาศเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับว่าญี่ปุ่นเองคงจะต้องเดินหน้านะครับในการรื้อฟื้นโครงการพลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกันด้วย แน่นอนครับท่ามกลางความท้าทายของโลกใบนี้ที่ราคาพลังงานนั้นสูงขึ้นปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ยิ่งวันยิ่งมีความซับซ้อนมากขึ้นด้วยรวมถึงกระแสของการที่จะลดระดับนะครับอุณหภูมิความร้อนของโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นเกิน 1.5 องศานี้ทำให้ทั่วโลกนั้นจำเป็นต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าหากว่าเราต้องการบรรลุทุกเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ไม่เสียเงินกับค่าพลังงานเยอะ ไม่ทำให้โลกร้อนขึ้น ไม่สร้างความไม่มั่นคงในเชิงเศรษฐกิจลดภาวะการผูกติดกับพลังงานฟอสซิลแล้วพลังงานนิวเคลียร์อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนี้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามครับมนุษย์เราคงจะต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ว่าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าการคำนวณจะดีขนาดไหนวิทยาการยิ่งใหญ่ขนาดไหน มนุษย์ต้องไม่เหลิงไม่อหังการจนเกินไปเพราะท้ายที่สุดแล้วอาจจะไม่มีใครเหลือให้เขียนประวัติศาสตร์นี้อีกต่อไปก็ได้ครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.